สวัสดีครับผู้บ่าวเจแปนครับ
นั่งตำกันเลยบ่
นี่มัน ตำมักถั่วครับกินข้าวแลงครับ นี่น้องชายกำลังตำ จะแซ่บป่ะพี่น้อง เนี่ย พันหนึ่งนะครับบักถั่วได้ซ้ำนี่นะครับ บักถั่วญี่ปุ่น <laughs> ถั่วงาวญี่ปุ่น นี่แหละพันหนึ่งนะ เชฟกำลังตำ อันนี้กำลังเฮ็ดน้ำปลาแดก ปลาแดกต้มเบิด
อันนี้ปลาแดกแท้ของแท้
อืม นี่ปลาแดกของแท้ครับ ปลาแดกในไหอีหลีร้อน ไหของผู้บ่าวเจ๊แปนเฮ็ดล่ะครับพอได้กินอยู่เด้ล่ะหอมอยู่ นี่ของแท้เลยเห็นบ่นี่แซ่บ
อยู่เมืองนอกก็ได้กินจ้ะ
นี่น่ากินหลายครับ
อ่ะนี่ไง
อันนี้ก็เหลา
มันจะเละกว่านี้มันไม่
อันนี้ก็เหลาครับ อันนี้ปิ้งปลาทู ปิ้งปลาทูตัวใหญ่ๆเลยครับพ่อแม่พี่น้อง อยากบ่อยากก็มาเด้อ มากินครับมากินแซ่บๆเหมือนกัน เชฟ พอพอพ่อของน้อง น้องเซเว่นเซเว่บ่
ซีวี
กำลังปรุงครับ
ซีวี
แต่แซ่บบ่ครับ มะกอกมะกอกเลโตด้วยครับเนี่ยแซ่บเหมือนกัน สุดเท่านั้นครับอยู่เมืองนอก นี่ครับทำ
อันนี้จักหน่อย
เอา
สดสด
นี่ปลาแดกในไหนี่สดๆเลยนี่ ปลาแดกในไหครับ อือ แต่แซ่บบ่ครับ ตำ อืมหอม หอมมาพี่น้อง โอ้ยหอมครับ เบาหอมหินหินแล้ว
เอาซิม้
อุ ย แซ่บปะ โอ้ยสุดเท่านั้นเลย แต่แซ่บครับ อืม บ่าวเจ๊แปนซิมมันกันนะ อืม อืมครับ ครับแล้ว
เอาละ เผ็ดสะใจมากเลย
อืม ครับ อุ้ย
ดูสีดูสี
แต่แซ่บปะครับมาแล้วมามามา สีสันมันจะแซ่บดี คลิปนี้ไว้ก่อนนี้ครับครับถ้าเบิ่งตอนกินครับผม